Pedigree Center สวัสดีครับ ครับ วันนี้เราจะมารีวิวพ่อพันธุ์อเมริกันบรามันเทาอันดับ 3 ของโลก WJDO CRATA 500 เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ครับ ก่อนอื่นเราเข้าเว็บไซต์ pedigreecenter.com นะครับ จากนั้นเราทำการค้นหานะครับ โดยใช้คีย์เวิร์ด CRATA 500 นะครับ คลิกปุ่มค้นหานะครับ ครับ เราก็จะได้ข้อมูล WJDO CRATA 500 นะครับ เราคลิกเข้าไปดูข้อมูลนะครับ ครับ CRATA 500 มีรหัสที่ทาง Pedigree Center ออกให้ก็คือ 2591119 นะครับ ชื่อ WJDO CRATA 500 นะครับ เกิดวันอาทิตย์ที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2526 นะครับ เพศผู้ครับ สีเทาครับ สายพันธุ์บรามันนะครับ มีรหัสอ้างอิงจากสมาคมบรามันของอเมริกาก็คือ B 378630 นะครับ Breeder จอห์นนี่เฮเจฟโค้ดนะครับ ครับ และนี่ก็คือประวัติส่วนตัวของ WJ Dior CRATA 500 นะครับ เราไปดูประวัติทางพันธุกรรมครับ ครับ พ่อคือ WJ Dior CRATA 389 นะครับ แม่ก็คือ WJ MS Esto Dior 208 นะครับ ปู่คือ WJ Dior Imperator 258 นะครับ ย่าก็คือ WJ Miss Pon CRATA 304 นะครับ ตาก็คือ JTW Dior Ferno Manso นะครับ ยายก็คือ WJS MS Esto Emperor 147 นะครับ ครับ และนี่ก็คือประวัติทางพันธุกรรมแบบคร่าวๆนะครับ เราไปดูแผนผังกราฟิกนะครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่าพ่อก็คือ WJDO CRATA 389 นะครับ ครับ เราไปดูฝั่งปู่นะครับ ดูฝั่งย่านะครับ ดูฝั่งตานะครับ ฝั่งยายนะครับ ครับเราย้อนกลับไปดูโหมดพันธุกรรมครับ เรามาดูวิเคราะห์ผลงานนะครับ ครับมีลูกอยู่ในระบบทั้งหมด8ตัวนะครับเป็นเพศผู้2ตัวและเพศเมีย6ตัวนะครับ ครับ และนี่ก็คือ JJ DIDOR CRATA 500 นะครับพ่อพันธุ์อเมริกันบรามันเทา อันดับ3ของโลกนะครับ ครับ ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ ที่มีชื่อเสียงในอดีตนะครับ ปัจจุบันอาจจะได้รับความนิยม น้อยนะครับ ครับและนี่ก็คือ ประวัติส่วนตัวและประวัติทางพันธุกรรม ของ พ่อพันธุ์อเมริกันบรามันเทาอันดับ3ของโลกนะครับ ครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป Pedigree Center ขอขอบคุณครับ